สวัสดีครับทุกท่านครับบุญรักษ์ คลองมิ่งนะครับ ที่จริงเวลานี้มันน่าจะเลยบ้านไผ่ไปแล้วเนาะตัดเข้าไปโน้นละทางสารคงสารคามแล้วที่จะไปยโสธร แต่ไม่ได้ไปครับผมเพราะอะไรครับ ขาดมูลไส้เดือนอยู่นิดหน่อยครับใส่กะละมังเรียบร้อยว่าจะร่อนพี่น้องเอ๋ยเครื่องร่อนไม่ทำงานประมาณสามทุ่มเมื่อคืนครับ เช็คดูสายขาดโอ้ยพี่น้องเอ๋ยเป็นลมทั้งยืนเลยเป็นลมนำมูลออกจากกะละมัง ไส้เดือนก็หนีอุตลุดพี่น้องเห็นปะ นะไส้เดือนก็หนีอุตลุด ในส่วนนี้ยังไม่ได้นำขึ้นรถนะกำลังจะมัด อ้าวส่วนที่ขึ้นรถแล้วโอ้โหมันเป็นเรื่องเศร้าพี่น้อง วันนี้ก็ต้องขนลงอีกโอ้ย งานซ้ำซ้อนซ้ำแล้วซ้ำอีกเอ้าว่ากันไปพี่น้องเอ้ย ผู้ที่สั่งก็รอรับเนาะคุณกัญจนาก็รอรับ พอแจ้งข่าวไป เออส่งภาพการ์ตูนน้ำตาไหลมาเลยโอ้ยสงสัยสงสารคนส่งเหรอมั้งเนาะ น่าจะสงสารคนส่งด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยขออภัยหลายๆเด้อคุณกาญจนาเอ้ย เอาวันที่แปดครับถ้ายังรับอยู่นะครับวันที่แปดไปใหม่ วันที่แปดจะไปเพราะว่าท่านได้ส่งเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคุณกาญจนาก็รับราชการนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงที่รอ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 โอ้โหงวดนี้นานมากครับ ประเด็นหลักๆก็คือไส้เดือนกินอาหารน้อยครับผม มันหนาวยาวอ่ะนะเปิดออกมาเขาก็นอนแอ้งแม้ง ปกติไส้เดือนก็ขึ้นมากินอาหารข้างบนอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่หนาวเปิดมาเขาก็จะดิ้นดุ้งนิ่งนิ่งนอนสงบนิ่งเลย เหมือนตายเลย โอ้ใช้เวลานานมากสำหรับตันนี้ วันนี้ก็รอช่างใหญ่แหละช่างใหญ่วินัยว่างมาเนาะช่างใหญ่วินัยเอ้ยเข้ามาทำให้หน่อยเด้อ นี่จะเลี้ยงเบียร์ <laughs> ขอบพระคุณครับผมทุกท่านนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจกันและกันนะครับ ปีใหม่แล้วเป็นยังไงเนาะบางคนก็ได้เงินหมื่นแล้วเนาะสูงวัย ไอ้คนที่ว่าอยู่นี่ก็เพชรไปก็จำรหัสบ่ได้เลยบ่ได้เงินหมื่นน้ำเพิ่น <laughs> เอา ว่าเดี๋ยวเงินหมื่นจากไส้เดือนนี่ก็บ่ได้อีกโอ้ มันนะ จริงครับเมื่อคืนนี้สลดเลยพอพอเครื่องไม่ติดนี่น็อกไปเลยนะ แต่วันนี้ทำใจแล้วแหละเนาะทำใจแล้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันเป็นอุปสรรคที่ ไม่คาดคิด ครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าครับ